สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลอุปรีทีนะครับ รหัสนักศึกษา 5401001630057 นะครับ ภาควิชา MAE ปี 3 ครับ ครับผม วันนี้ผมจะมาใช้โปรแกรม SolidWorks ทำชิ้นงานอะไรก็ได้นะครับ ซึ่งก็คือจรวดนะครับ นี่ครับ ชิ้นงานที่เสร็จแล้วเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ขั้นแรกครับผม วาดวงกลมหนึ่งวงนะฮะ ที่เพนไหนก็ได้แล้วนะครับ ในที่นี้ผมใช้ front plane นะฮะ รัศมีก็แล้วแต่เลยนะครับ โอเค จากนั้นผมก็ใช้คำสั่ง extrude นะครับผม ดึงขึ้นมานะฮะ จะได้รูปนี้นะครับ ผมใช้2 direction นะครับ direction แรกก็คือส่วนหัวนะครับ หัวจรวด ระยะก็ตามถนัดเลยนะครับ ตามใจเลยนะครับ ผมใช้ระยะตามนี้นะฮะ โอเค ต่อไปก็จะเรามันจะทำส่วนหางนะครับ ส่วนหางของจรวดนะฮะ นี่ครับ ส่วนหางจรวด เป็นงี้นะครับ เป็นการวาดสี่เหลี่ยมครับ ไขว้กันแค่นี้เองนะฮะ จากนั้นก็ใช้คำสั่ง extrude นะฮะ ธรรมดาเลย ก็จะได้แบบนี้นะครับ นี่ครับคำสั่ง extrude แค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับ โอเค เสร็จแล้วครับ จรวดของผม ที่เหลือก็แค่ลบคมลบอะไรแค่นี้เองนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ